ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Codeigniter ชุดที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า ยี่สิบสาม นะครับ ขออภัยสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียน library ใช้เองนะครับ ซึ่ง Codeigniter เนี่ยมีความให้ความสามารถของเราคือสามารถที่จะ นำ library ตัวอื่นๆเข้ามา ทำการเชื่อมต่อกับระบบของ Codeigniter ได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับนะยืดหยุ่นนะครับ ซึ่ง library นี้เนี่ยมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า library ที่อยู่ใน แอปพลิเคชันนะครับ library นะ ถ้าท่านได้ยินคำนี้เนี่ยให้ท่านนึกถึงคลาสนะครับ คลาสหนึ่งคลาสเนี่ยก็คือ library หนึ่ง library นะครับ วิธีการเขียนก็เขียนเหมือนอย่างที่เราเขียนคลาสทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดท่านยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเขียน พี เอช พี โอ โอ พี เนี่ยก็ให้ไปดูวิดีโอชุด พี เอช พี โอ โอ พี ของผมนะครับที่ผ่านๆมานะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาลองเขียนคลาสกันนะครับ วิธีการเขียนคลาสก็ง่ายนะครับก็ให้ คลิกขวาที่ library นะครับ แล้วไปที่ new นะครับแล้วก็เลือก พี เอช พี File นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อ library ของเรายกตัวอย่างผม ตั้งว่า test แล้วกันนะ หลังจากได้ปุ๊บนะ เราก็ต้องเขียนคลาสนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราเขียนตั้งชื่อไฟล์ว่า test นะครับเราก็ต้องสร้างว่า class test class test นะครับ ภายในจะบรรจุอะไรก็ได้ครับ นะครับอะไรก็ว่าไป จะเขียน method อะไรก็ได้ อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติว่าผมเขียน library เพียงเท่านี้นะครับนะวิธีการใช้งาน วิธีการใช้งานนะครับผมจะขอสร้างตัว controller นะครับ ไปอยู่ในอัปโหลดแล้วกันนะครับ แล้วผมจะสร้าง method ขึ้นมาหนึ่งก็ public function test สร้าง method test ขึ้นมาหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับแล้วก็เหมือนกับที่เราเรียกพวก session พวกอัปโหลดมาแล้วก็ string this load นะครับแล้วก็ library แล้วก็ตามด้วยชื่อ library ของเราคือชื่อ test จากนั้น codeigniter จะทำการสร้าง object ที่ชื่อว่า test ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ผมก็จะใช้ echo string this test นะครับ จากนั้นผมจะไปเรียก method ที่ชื่อว่า show มานะครับมาแสดง แค่นี้นะครับ เราจะมาลองรันดูนะครับ อัปโหลด test ค่าที่ได้จะเป็น test อัปโหลด อัปโหลด อัปอัปเดต อัปโหลด เห็นไหมครับ ชื่อว่าโชว์ ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวหนึ่งเราก็สามารถสร้างเข้าไปได้นะครับ get text ครับ เราจะสร้าง property ที่ชื่อว่า tr นะครับ โชว์ก็ return ค่าตรงนี้ เข้าไป นะครับ ตรงนี้ผมก็จะสั่ง string test get text hello ก็จะ โคค่านี้กลับนะครับ get text get text ลองรันดูนะครับ เห็นครับ นี่ครับ library ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้ท่านรู้ว่า library คือคลาสนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านมีคลาสอื่นๆนะครับ ที่อยากจะเอามาเชื่อมต่อกับ Codeigniter ยกตัวอย่างเช่น จะเป็นคลาส เอฟ พี ดี เอฟ นะครับ ก็วิธีการทำก็ ให้ท่านไปดาวน์โหลด เอฟ พี ดี เอฟ มานะครับ อยู่ไหน ขอค้นหานิดนึงนะครับ อยู่ในดาวน์โหลด นะครับ Complete อยู่ใน ไหนวะ อ่านี่นะครับ เอฟ พี ดี เอฟ นะ วิธีการง่ายๆเราก็ก๊อปเลยครับ Copy ไปเลย อ่าเราก็จะเปิดเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นคลาส เอฟ พี ดี เอฟ นะครับ นะมีให้เรามาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ เอาพวกนี้ไปใช้งานนะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับ แล้วไปวางใน library ของเรานะครับ เราก็จะได้คลาส เอฟ พี ดี เอฟ Library เข้ามาแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เราก็ไป controller ที่เราต้องการนะครับ พูดถึงเราจุดนี้แล้วกัน ผมก็สั่ง string list load library เอฟ พี ดี เอฟ มาเลยครับ ทีนี้ผมก็สั่ง string list load view นะครับ แล้วก็ เอฟ พี ดี เอฟ ออกมาแล้ว ก็คือในที่นี้เนี่ยผมทำการโหลด library ของ เอฟ พี ดี ของ เอฟ พี ดี เอฟ มา มันก็จะสร้าง Object ชื่อว่า เอฟ พี ดี เอฟ ให้เราผมนะครับ แล้วผมก็จะสร้าง view ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เพื่อจะไว้รันนะครับ ว่ามันออกหรือเปล่า ผมก็สร้าง พี เอช พี ไฟล์มาอันหนึ่งนะครับ ก็สร้าง เอฟ พี ดี เอฟ view นะครับ view finish จากนั้นผมก็ใส่นะครับ string fpdf add page string fpdf output มาลองรันดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ พี ดี เอฟ ไฟล์ขึ้นมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็จะใส่อะไรก็ได้นะครับนะเขียนโค้ดลงไปนี่ครับสมมุติว่าถ้าท่านมีคลาสอื่นๆที่อยากจะใช้งาน ท่านก็แค่จับมาวางไว้ใน library เท่านั้นเองครับ เสร็จแล้วก็อยากจะใช้งานกับมันก็ string load library เข้ามา หรือถ้าท่านอยากให้มันทำงานอัตโนมัติท่านก็ไปที่ config นะครับ auto load และกำหนดในส่วนของ library นะครับ ใส่เข้าไปนี่ครับนี่นะครับ แค่นี้มันก็จะทำการสร้าง object ของ library แต่ละตัวให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป string load ทุกครั้งที่ใช้งาน มันก็จะมันก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ โอเค library ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราต้องการที่จะเสริมนะเสริมให้ library ของ Codeigniter เนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีความสามารถที่เราต้องการนะครับทำยังไง วิธีการทำก็คือเราต้องสร้าง class library เนี่ยขึ้นมาหนึ่งนะครับ สมมติตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะสร้างความสามารถอของ class session ละกันนะครับ session ให้มันมี method หนึ่ง method หรือฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันของผมเนี่ยยัดเข้าไปด้วยวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่ library นะครับ เลือก new นะครับ แล้วก็เลือก พี เอช พี file จากนั้นผมก็จะสร้าง library ขึ้นมาหนึ่งตัว แต่ library ที่จะ extend codeigniter ของ library นะครับ จะต้องขึ้นต้นด้วย my นะครับ แล้วก็ underscore ตามด้วยชื่อของเราอย่างเช่น email ชื่อนี้ครับ my email copy จากนั้นผมก็จะสร้าง class library นะครับ ขึ้นมาหนึ่งก็ชื่อว่า class my Email extend ci underscore email นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการยัด method อันหนึ่งเข้าไป ฟังก์ชัน show OK echo show OK ครับเพียงแค่นี้ library email นะครับ มันก็จะมี method ของผมนะ ที่ชื่อว่า show OK เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ โอเค เรามาลองดูกันนะครับ แล้วก็ไปที่โหลดของเรานะครับ อันนี้ผมจะขอปิดไว้ก่อน ผมก็สั่ง spring load library นะครับ email เข้ามา จากนั้นผมก็ echo spring email นะครับ แล้วก็อะไรนะครับ show อะไรครับ show OK ครับ เราก็ลองดู test กัน อัปโหลด test เห็นไหมครับเพียงเท่านี้นะครับ library ของ Codeigniter ที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะใช้ของเราได้ แต่ข้อจำกัดแต่ข้อสำคัญก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วย my นะครับ ขึ้นต้นด้วย my underscore แล้วก็ตามชื่อของเรานะครับเสมอนะครับ โอเค ในส่วนของ library ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในตอนที่ ยี่สิบสี่ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ